ก็สวัสดีค่ะผมยูชิเรนนะคะวันนี้อยู่ใน map Tower Defense ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวที่ได้ login ครบ30วันนะคะคือ ติ๊กเมอร์ตัว อุกกาบาต TV Man และก็ตัวจะถึงเวล10ก็ได้ Cameraman ครับสองตัว แล้วก็เราจะมาเล่นครับกัน โอเคไปเลย เราจะมาฝึกฟัง โอเคเลย เราจะมาฟังหมดครับ ต้นเกมนั้นเราก็หาว่าตัวต้นเกมคือตัวนี้ครับ ติ Cameraman ครับ โอเคครับน้ำเมจ1,000ระยะ20ที่1วิครับ ก็กันตามแม่ช้ามากโอเค อีฟคือขึ้นแทนนะโอเคครับ เป็นตัวที่ต้องไม่ได้พัก20วันนะครับโอเคต้อง login ตั้ง20วันนะครับโอเค เอาว่าตรงนั้นแป๊บ ตัวนี้ชิ้นเยอะๆนี่นะ โอเคครับรอแป๊บแป๊บรอตัวนี้นะครับพันตัว คาเมล่ามันอีกสองไปนะครับ แต่ข้อเสียคือตีช้าหน่อยนะข้อเสียตีช้า เวอัพไปเลยครับ300น้ำเม็ด2ปอนด์ระยะ25ตี1วิครับโอเค ตี1วิมันจะหลุดบ่อย โอ้ my god ตัวอีกแล้ว เกียร์เป็น1วิมันจะหลุดเยอะหน่อย มันจะเปลี่ยนสเปซสแปโอ้สโล แล้วเงินแป๊บ โอเคครับผมว่าได้แล้วผมที่ว่าทำไมผมแต่งตัวแบบนี้เพราะว่าได้จากกิจกรรมนั่นนะกิจกรรมที่ฮาโลวีน แต่นี้แหละเหมือนเจ้าสาวแล้วเจ้าสาวบ้าอะไร โอเคครับเหมือนเดิมครับ คือรอบแป๊บนะครับพี่ค่าวางก็200อัพ500เอาไป500น้ำเมตร3,750ไปยังครับที่ผู้ดาวสุด7ครับโอเค และข้อสมัครของ ส่งขอไปได้นะมันมีคือใช่ศัตรูได้ครับ เอาไป300น้ำเมตร6,000ระยะ70ตีตั้ง3วิครับโคตรช้าครับ เฮ้ยเอาไป4,000เอา400แล้วครับ400น้ำเมตร8,000ระยะ30ผู้ดาว2ครับโคตรช้าอยู่ดีครับเอาไป7,000นะ700ครับต้องอัพน้ำเมตร8,000ระยะ30ที่1วิครับโอเค ผู้เย็นไหวครับว้ายว้ายเยี่ยมเยี่ยมจุ้งเนี่ย เนี่ย ยังตีแบบสแปครับและมันคิดอะไร ไอ้แพ้โมนู โอเค มันเป็นตัวต้นเกมนะแต่เข้าแต่มันตีช้าครับ3วิก็ช้าแล้วโอเค หลังนึงแป๊บ แล้วมันไม่มีตัวตีแบบตแป๊นะครับ โอเคครับแล้วก็มาวางไททันคุกุบะเลยครับ โจมตีไปสักแปรครับ เนี่ยอัพไปแล้วครับ1,500 damage 15,000ระยะ41วิครับ ทุกคนละหมักคือ slow ครับแต่ถ้า slow ติดบ้านมันจะเป็น100%ครับโอเค แล้วก็เสียคือถ้าการจะสร้างได้สองทางโอเคใช้ได้ครับแต่มันไม่เหมาะกับมึงใหม่ ตรงนี้นะมันจะโหดอยู่ครับโอเคต้องต่อไปซื้อ เหมือนเดิมครับปลามันต้องมีกูก็บาครับกูจะเรียกว่ากูก็บาทีวีดีกว่ากูก็บาทีวีนั้น ปิด โอเคครับเป็นความสามารถคือโจมตีไปสแปรครับมันจะไม่มีบวก แต่ก็โดนจุดด้วยตัวนี้ครับ โอเค อัพไปแล้ว คอเบล่าครับ อุบัติลับ น้ำเม็ด7,550ไอ้ยา35กูดาว0.5ครับวายครับ วายครับอีวพีคิวครับโอเค เอาไปอีก2,500ครับ2,500แม้สุดท้ายคือน้ำเม็ด12,510ไอ้ยา40ตี0.5ครับ ที่ต้องปลุกมาต้องบอกโอเค ก็การครับข้อดีก็คือมันตีสโลครับ แต่ไม่แล้วก็การมันก็เสียสมไม่ได้สตาร์นะครับแต่ต้องมีกับสตาร์ โอ้ my god ไททันกูหวานหรือเรียกว่ากูบัตรทีวีดีกว่ากูบัตรทีวีนั้นไม่กับสตันนะ กูเอาฟาร์มบุ ปวดดิมันก็จะ เรียกหลานฮาโลวีนต้องความยากหน่อย ครับ ลองแป๊บ เอาไว้เอา4,000ครับ น้ำเป็น10,000อ่ะไปยังฮาริบาที่สวิกับช้าครับ แต่จะที่ไปสแปนนะครับ น้ำเมดน่าจะ10,000นะโอ้โหแหละ รอสักครู่ครับรอฟังครับโอเคครับ เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เพิ่งรู้ดีกว่าว่าคนเทเดตเขาอัปเดตให้เพิ่มช่องนี้โหที่เราเปิดเล่น อะไรวะเล่นเอเลสใช่มันบั๊กครับบั๊กมันบั๊ก มันบั๊ก เกมมันบั๊กก็เฉยแหละ <laughs> เฮ้ยหลุด โอเคครับมันต้องค่าอัน10,000นะโคตรแพงนะ เช็คฝากสักครู่ครับโอเค ต้องติดมาสแปรครับ ต้องมองหลายตัวหน่อยครับ ที่จริงไม่ได้เยอะไหม น่าจะเยอะหน่อยโอเควางตรง ข้าง แล้วอัพไปตัวนึง มองไปกูบะ โอ้ เจ็บบ้าน กูบะจะเป็นนะเป็น โอเคครับมันเป็นตัวที่ยังเป็นสแปรครับแต่ตัวสองตัวเนี่ยนะเป็นตัวที่ตัวฟรีเป็น login 5วันนะ มีต้องป้องกันแต่ไม่มีตัวใหญ่ไม่มีป้องกันครับโอเค เริ่มตึงละเริ่มตึงละ เอาใส่ที่ไปก่อนค่ะโอเค แล้วอ่ะฟาร์มไป เป็นตัวที่จุ่มในสแปรครับแน่นอนว่าแรงขนาดหนึ่งน้ำเมมันต้องเป็นตัว ตัวด้วยครับถ้าไม่มีตัวสมบูรณ์เล่นยากนะ ต้องเอาอะไรหนึ่งยากครับท้าทายหน่อย นะครับเป็นรับโอเคครับ เพราะว่าโอเคครับขอเร่งเร็วแรงกว่าขอได้ยินเยอะกว่าน้ำเร่ง โอเคได้อาเว10,000น้ำเม็ด40,000ระยะคุณตี1วิครับ2วิครับช้าครับ โอเคมันช้าหน่อยสติช้าหน่อยครับโอเคระยะก็ไกลอยู่ น่าจะวางน่าจะไปวางไกลๆหน่อย โอเค วางใกล้ๆจะโคตรเสร็จลงสตันหน่อยครับโอเค แล้วมันก็โจมตีแบบสไปครับแบบโคตรแรงครับคือมันมีบวกคือต้องเลยเคมันเดียว น้ำเมน่าจะแรงครับ40,000ครับ เท่ากับตัวคอลลี่เลย เท่ากับฟิวเจอร์ครับโอเคเป็นข้อเสียตีช้าหน่อยนะครับโอเค ลองแป๊บ โอเค25,000อัพไปแล้วข้อสุดท้ายบอกข้อสุดท้ายครับ น้ำเมด โอ้น้ำเมด80,000เจ็ดอายะ75อูดาว2วิครับ ช้าแปดเป็นคนสามารถคือเรียกผู้บอลมาครับเป็นบังเกอร์ครับ ถ้าขวางฮุกพอเลแต่มันจะหยุดพอเลจะหยุดครับโอเค เป็นตัวที่อัพแพงหน่อยครับโอเคอัพแพงหน่อย เอาแม่สี่ขั้น เป็นตัวที่ดีครับแต่ก็เดี๋ยวจะตีช้าหน่อยต้องอยู่ไกลๆครับเช่นถ้า อยู่ตรงเนี้ยอยู่วงเนี้ย โอเคขอวางชิดเฉียงเนี่ย ว่าต้องแบบชิดเฉียงนะ พื้นที่หินแดดเยอะกว่าเปลี่ยนน่าจะแดดเยอะครับ สภาพแดดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แค่ตรงกลางมันจะไว้ทำไมวะ โคตรตึงครับก็อันตรายครับโอเคครับขอเร่งเร็วอะไรไปครับถ้าอยากดูคลิปอยากก็อยากดูคลิปไว้ก็เร่งเลย โอเคได้ก็จบไปแล้วกับ Tower Defense ใช้ตัวสามตัวได้พวกปีศาจกับพวกคาเบล่า และตัวกูก็ว่าทีวีนั่นโคตรโกงครับแต่สปามบอสตัวใหม่ไม่ได้ โอเคก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยกันนะขอตัวด้วยค่ะ